เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นทำสวนทุเรียน ปัญหาใหญ่ของวัยรุ่นชาวสวนทุเรียนภาคตะวันออกคือดอกร่วงคนสวนทุเรียนภาคตะวันออกส่วนใหญ่ เน้นว่าส่วนใหญ่นะเขาจะใส่ปุ๋ยทางดินกันครั้งสุดท้ายคือสะสมอาหารก่อนทำสาร และหลังจากทำสารเขาจะไม่ใส่ปุ๋ยทางดินเลย ไปเจอปุ๋ยกันอีกทีนึงช่วงดอกมะเขือพวง หรือช่วงดอกบานหรือหางแย้ไปแล้ว ทุกปีก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ คือไม่ใส่ปุ๋ยดอกก็ไม่ร่วงก็ให้น้ำตามปกติ แต่ที่มันไม่ปกติคือในปีนี้ภาคตะวันออกมีปัญหาตรงที่ความชื้นในช่วงกลางวันมันต่ำมาก ต่ำในระดับที่บางวันความชื้นตกไปถึง 41 42 มันเลยทำให้พืช ไม่สามารถสร้างอาหารได้ หรือปิดปากใบไม่เกิดการคายน้ำดึงอาหารไม่ได้ ปัญหาดอกร่วงที่เกิดในช่วงนี้ สาเหตุแรกคือ 1. ห่างปุ๋ยทางดินครับ อย่างที่บอกอธิบายว่า คนภาคตะวันออกตั้งแต่ก่อนจะทำสารเขาจะไม่ใส่ปุ๋ยแล้ว แล้วยิ่งพอทำสารจะไม่ใส่ปุ๋ยทางดินเลย ที่ผมคุยมาต้องมี 2 เดือนน่ะตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาธันวาไม่ใส่ปุ๋ยเลย 2. คุมความชื้นให้น้ำไม่ถูก 3. อากาศกลับมาอุณหภูมิสูงความชื้นสัมผัสต่ำให้น้ำกันไม่ถูก เพราะตอนนี้ต้นหนึ่งมีหลายรุ่น มันมีหลายสาเหตุผสมปนเปกันไป แต่หลักๆผมจะให้ 3 สาเหตุนี้นะครับ ก็คือ 1. อาหารไม่พอ ไม่ใส่ปุ๋ยทางดินเลย ถึงบางคนจะเถียงว่าพ่นทางใบแล้ว แต่ต้องบอกว่าอากาศในสภาวะแบบนี้อาหารไม่พอนะครับ เพราะอะไร เพราะ อากาศอุณหภูมิสูง แล้วก็ความชื้นต่ำพืชจะเกิดอาการที่เรียกว่า plant stress หรืออาการเครียดหรือช็อกอากาศเรียกได้หลายอย่าง แต่รวมๆกันก็คือว่ามันร้อนพอมันร้อนจัดนะครับ พืชแทนที่จะเอาอาหาร ส่งไปให้ดอกส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้น พืชจะดึงอาหารขึ้นไป เพื่อสร้างพลังงานไปสู้กับอากาศที่มันร้อนแล้วก็แล้งแบบนี้ มันเลยทำให้อาหารมันถูกเอาไปใช้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่พอที่จะส่งไปเลี้ยงดอก แล้วช่วงนี้ดอกมะเขือพวง ดอกบาน บางสวนนี่มีดอกรุ่นหลังตามมาอีก อาหารไม่พอ บวกกับไม่ใส่ปุ๋ยทางดินเลย มันเลยทำให้อาหารหมด ดอกก็เลยร่วงอย่างที่ทุกคนเจอการให้น้ำผมก็ยังยืนยันว่าณ อากาศแบบนี้นะครับ ในช่วงเวลาที่พืชเอาไปใช้ได้ดีที่สุดก็คือช่วงตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า ใครไม่เชื่อผมไปดูพยากรณ์อากาศใน Google ก็ได้ หรือดูว่าความชื้นหรือดูในแอปต่างๆ ได้เลยครับว่าช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 10 โมงอากาศไม่ร้อนจัดอุณหภูมิไม่สูง ความชื้นสัมผัสไม่ต่ำมากอยู่ระดับประมาณ 55-60 ค่า VPD ไม่สูง เพราะว่าอุณหภูมิไม่สูง ความชื้นไม่ต่ำ ค่า VPD ที่มีผลต่อการเปิดปิดปากใบของพืช มันไม่สูงมากจนเกินไป พืชสามารถดูดน้ำที่เราให้ในช่วงเวลานี้เพื่อเอาไปเลี้ยงต้น เลี้ยงดอก เลี้ยงใบได้อย่างเต็มที่ อย่างที่บอกสาเหตุมีหลักๆอยู่แค่นี้ใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็อย่ากลัวการใส่ปุ๋ยครับ เรายังเจออากาศแบบนี้ไปอีกหลายเดือนลากยาวนะครับ ผมบอกอย่างนี้เลยนะครับ อากาศร้อนแล้วก็ความชื้นต่ำแบบนี้ เราจะเจออย่างเงี้ยลากยาวทำให้พืชต้องใช้อาหารในการสร้างพลังงานเพื่อไปสู้กับอากาศ เติมอาหารให้เขาบ่อยๆครับ ปุ๋ยทางดินใส่น้อยใส่บ่อยครับ ทางใบพ่นช่วยจะเป็นแคลเซียมโบรอนอะมิโนอะไรว่ากันไปแต่ต้องเติมอาหารให้พืช และก็ให้น้ำในช่วงเวลาที่พืชดึงน้ำไปใช้ได้ คือตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 10 โมงเช้า ส่วนวันไหนที่อากาศร้อนจัดอากาศความชื้นต่ำในวันที่เราเว้นน้ำนะครับ ก็ให้เราโชยน้ำช่วยเพื่อให้พืชสามารถมีแรงเข้าไปเปิดปากใบ แล้วก็ดึงอาหารทำให้ดอกเนี่ยนะครับ ยังสามารถเดินต่อไปได้ ก็สรุปนะครับ ช่วงนี้ถ้าดอกใครร่วงไม่ต้องไปหายาขั้วเหนียวครับ ยาขั้วเหนียวที่ดีที่สุดของคนสวนทุเรียนณวันนี้คือ 1 ปุ๋ยนะครับ จะเป็นทางดินทางใบใส่ได้หมดนะครับ จะใส่ 8 24 15 5 20 หรือสูตรเสมอใส่ได้ขอให้ใส่แล้วก็ให้น้ำให้ถูกช่วงถูกเวลาที่สำคัญนะครับ อย่ากลัวใบอ่อน บางคนบอกว่าไม่ใส่ปุ๋ยเพราะกลัวใบอ่อนตอนนี้นะครับ ระหว่างใบอ่อนกับดอกร่วงให้เลือกเอาครับจะเอาอะไร ถ้าไม่กล้าใส่ปุ๋ยเพราะกลัวใบอ่อนและดอกร่วง นั่นคือเรื่องของคุณนะครับ ผมแนะนำได้แค่นี้ขอบคุณครับ